คนเกิดวันอังคารในเดือนนี้นะคะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจและอย่าเพิ่งเริ่มต้นหรือลงทุนใหม่ๆ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองครูบาอาจารย์เตือนให้อยู่กับที่อย่าเพิ่งหาทำอย่าเพิ่งโยกย้าย อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยเสื่องเสื่องซึมซึมรู้สึกมึนมึนอึนอึนบางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนอาจจะอกหัก บางคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง ในเดือนนี้อาจจะเจอเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกท้อ ใครที่อยากจะออกจากงานในเดือนนี้กัดฟันเอาไว้ก่อนอดทนเอาไว้ก่อน ปล่อยเงินกู้ให้คนยืมเงินเดือนนี้หยุดไว้ก่อน คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ในเรื่องของการซ่อมแซม แก้ไขอสังหาริมทรัพย์ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ วิธีการแก้นะ แนะนำให้ทำความสะอาดบ้านจัดบ้านใหม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ดี ใครอยากจะสะเดาะเคราะห์ซื้อที่ดินถวายวัดนะคะ ซ่อมแซมศาลาการประเรียนที่สึกหรอหรือว่าที่เขาพังโบสถ์วิหารที่เขากำลังสร้างที่เขาต้องการปัจจัย ใครมีหิ้งพระอยู่แล้ว ใครชอบไหว้พระอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย เช็ดทำความสะอาด ถวายแสงตะเกียงแสงสว่าง เช็ดทำความสะอาด ถวายดอกไม้ให้ดูงามตา มีเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าบางคนไม่มีบอกอาจารย์หนูไม่มีหนูอยู่คอนโด จัดห้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอน ถ้าเป็นความเจ็บป่วยต้องระมัดระวังเรื่องโรคกระดูก หรือปวดเนื้อตัวเป็นเป็นหายหายบางทีเป็นไข้ทรงอย่างไม่มีสาเหตุ การเงินจะมีหนทางในการทำมาหากิน หรือมีหนทางในเรื่องของการที่เราจะประกอบสัมมาอาชีวะได้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคนเกิดวันอังคาร การเงินจริงๆถือว่าโฟลว์ด้วยซ้ำระมัดระวังความคิดมากนะคะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวผลออกมาดีเอง เพราะคนรอบตัวดูอยู่ แล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือเสมอครอบครัวค่อนข้างที่จะ support ดี มีเพื่อนคู่คิดที่ค่อนข้างจะช่วยส่งเสริมดี ช่วงนี้จะได้กำลังใจจากคนรอบข้าง ได้พี่ที่เคารพได้เพื่อนที่ดี อาจจะไม่ได้เรื่องเงินทองเสมอไป แต่อาจจะเป็นกำลังใจหรืออาจจะขนขวายหาเงินหางานมาช่วยเราก็เป็นได้ ดังนั้นคนเกิดวันอังคารอย่าไปท้อแท้ให้ขยันขึ้นมาต้องสู้และอดทนเลย ในเรื่องของบริวารจะได้บริวารที่ค่อนข้างขี้เกียจนิดนึง ต้องช่วยกันเข็นกันไป คนที่เป็นอายุน้อยกว่าบุตรหลานในเดือนนี้ ต้องระมัดระวังเจ็บป่วยด้วยโรคหวัดโรคท้องร่วงท้องเสีย ต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง ใครที่ไม่เคยตรวจบัญชีเลยระมัดระวังในเรื่องของบัญชีโดนมุบมิบนะอ่ะสรุปในเดือนนี้ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน สุดท้ายผ่านพ้นไปได้ จะบริบูรณ์และมีความสุขเพียงแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึง ปาดเหงื่อหน่อยซับน้ำตานิดสุดท้ายผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ความรักอาจจะมีปัญหาหรือปากเสียงกับคู่ครองได้ หรือมีความน้อยเนื้อต่ำใจกับคู่ครอง ในเดือนนี้อาจจะมีความรู้สึกเออคุยไปคุยมา ไม่ว่าคนโสดหรือคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอ่ะมันเหมือนทะเลาะกันง่ายต่างคนอาจจะต่างเครียด มันก็เลยกลายเป็นมีปัญหากัน ก็อยากจะให้ใจเย็นๆแล้วค่อยคุยกัน เลขมงคลสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เลยสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร